สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับพี่ครั้งนะครับ ในเกม Zombie Frontier สาม นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นกันต่อใน Area ที่ ห้า นะครับ ด่านที่ หนึ่งถึงสาม นะครับโหน้ำลายติดคอนะครับ เดี๋ยวขออภัย เราก็ไปกันเลยครับ โอ้ย น้ำลายติดคอเลยเมื่อกี้ พูดเร็วเกิน อ้าว เมื่อกี้ยิงโดนตัวอะไรวะ ทำไมไม่ตายเดี๋ยว อ๋อ แสดงว่ามันยังไม่ลุกครับ เลยยังไม่โดนนะ ว่าทำไมยิงแล้วไม่ตายวะ งงเลยเมื่อกี้ บอกเห็นอะไรแม่งเป็นศพๆนอนๆนี่ยิงรอไว้ก่อนเลยครับ โอ้พยาธิตัวตืด ยิงพยาธิตัวแตก หมดยังวะเนี่ย หมดแล้วมั้ง เออ นะครับ เราก็ไปต่อกันในด่านที่สองนะครับ โอ้ย กดกันยิงยิงยิง กดมันชิบหาย เดี๋ยว มันจริงๆ เกตนะครับ บางพี่มีลูกซองแต่พี่ไม่ชอบใช้นะครับ เพราะพี่ว่ามันไม่ค่อยจะโดนเฮดช็อคเท่าไหร่ น้องหมานี่มันก็ไวเหลือเกินนะ ยิงหน้าสั้น งัดหัวขึ้นมาลูก เออ เขย่าหัวขึ้นมาเอาเมื่อกี้ตัวยิงโดนตัวอะไรไปเอ้ย ค้างค้างค้าง โอ้โห เชี่ยตกใจเลยเมื่อกี้ ประตูโดนอะไรเข้าไป ตกกระจายหมดเลย อยู่ดีๆก็ค้าง โอเคครับ เราก็ไปต่อกัน ด่านที่สามนะครับ โอ้ย กดนิ้วงิกกันเลยทีเดียว ไปครับ โอ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย เต็มเลย โอ้โห เล่นกูตกกระจายเลยนะเนี่ย ยิงหัวแบะหมดเลย ยิงหัวเฮอขี้เคอกระจายอ่ะ รู้สึกกูจะเห็นอะไรแวบๆแหมฝูงหมา มาอย่างไวเลยนะ โอ้ยโอ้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 มึงจะเยอะไปไหน <laughs> เดี๋ยว ไอ้หำน้อย หมาเป็นตัวที่ยิงแล้วไม่ได้ headshot นะครับ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับ กับ Zombie Frontier สาม นะครับ Area ที่ห้า ด่านที่หนึ่งถึงสามครับ เป็นไงครับ ก็เริ่มตึงมือขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าใกล้จะจบแล้วนะครับ เป็นไงครับ สนุกกันไหมครับ สนุกก็ไปโหลดกันเล่นได้นะครับ ถึงเป็นเกมเก่าแล้วแต่พี่ว่ามันก็โอเคนะ เป็นเกมที่เล่นได้ลื่นแบบสายฟรีเล่นได้นะครับ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆ ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปได้นี้ได้นะครับ พี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับ ยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับ ถ้ามีเกมอะไรสนุกๆพี่ก็จะมาเล่นให้ดูกันนะครับ ยังไงก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ